Ain't no motherfucker in this world
สวัสดีครับ
like
นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ถือว่าเป็นบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด เป็นมวยไทยเจ็ดสีนัดใหญ่นะ วันนี้มวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศ ชนะผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ แพ้ชิงที่สาม วันนี้มีสองคู่ ส่วนคู่เอกป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองช่องเจ็ดนะ เพชรบ้านไร่ วันนี้หงแดงมีบทวิเคราะห์ดีๆ พร้อมราคาเรทต่อรองล่าสุดมาฝาก เรทราคาต่อรองล่าสุดนี่หงแดงหยิบยกเอาเบอร์เรทราคาต่อรองของมวยหูตีหมอชิด มาใช้ประกอบบทวิเคราะห์ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงหน่อยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่หนึ่งมวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศนะเป็นปูนเสือตัวที่ยี่สิบสอง กล่องพบวอสุขสันต์เจอกับเพชรลีลาเอ็มยูเดนร้อยสิบเจ็ดกล่องพบนี่สิบแปดนะจากลมศักดิ์เพชรบูรณ์ขนาดที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนนี่ยี่สิบเอ็ดจากปลายพญากระบี่ สามฟอร์มล่าสุดของก้องภพเนี่ยสวยงามมากๆชนะยิ้มสยามสอโชคมีชัย ชนะกล่องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์สุดท้ายชนะสิงห์ฉลามสอพงษ์อมร สามฟอร์มล่าสุดของเพชรลีลาชนะนอกยกสองเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แพ้คะแนนเวนอมลักกี้บันเทิงสุดท้ายชนะนอกยกสองพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์ มวยเข่าในอาชีพก็ต้องก้องภพวอสุขสันต์ ซ้อมอยู่ชลบุรีนะซ้อมอยู่ชลบุรี มวยเข่าในอาชีพเป็นมวยขวานอกนี่มีแข้งขวาขณะที่เข่าใน ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นนักชกสรีระรูปร่างดี ขณะที่เพชรลีลาวันนี้เสียเปรียบสรีระรูปร่างซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group นะเป็นมวยขวาไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว วันนี้นะวันนี้เพชรลีลาจะต้องเดินเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด ขณะที่ก้องภพเนี่ยวันนี้บล็อกแข้งขวาบล็อกหมัดขวา วันนี้หนึ่งสองสามไม่หลับไม่หล่นสามสี่ห้าเดินเสียบเดินจิ้มเดินเสียบเดินจิ้มมองว่าสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้จะชนะเพชรลีลาเอ็มยูเดนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เรทเปิดนะก้องภพต่อสามสองแนะนำให้ต่อไปที่ก้องภพ มาที่คู่สองคู่สองเวนอมลักกี้พันเทิงเจอกับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ร้อยสิบเจ็ด เวนอมเนี่ย สิบแปดจากนาทวีสงขลาขณะที่ก้องชัยวัฒน์สิบเก้าจากดอนศักดิ์สุราษฎร์ เวนอมซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะขณะที่ก้องชัยวัฒน์ซ้อมอยู่สอโชคอ่าซ้อมอยู่อ่า อ่าสอเดชพันธ์ สามฟอร์มล่าสุดเวนอมชนะฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินชนะนอกยกสองพรพิทักษ์สามิตรแท็กเตอร์สุดท้ายชนะเพชรลีลาเอ็มยูเดน ก้องชัยวัฒน์สามฟอร์มล่าสุดแพ้ก้องภพวอสุขสันต์ชนะคะแนนยิ้มสยามสอโชคมีชัยสุดท้ายชนะคะแนนสิงห์ฉลามสอพงษ์อมร วันนี้จังหวะฝีมือครบเครื่อง ก็ต้องนี่เลยเวนอม ซ้ายนะซ้ายหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีทีบขวาวางซ้ายหมัดซ้ายคมในเหนียวแน่นศอกคม ขณะที่ก้องชัยวัฒน์ก้องชัยวัฒน์นี่ไฟเตอร์บูดูดันสรีระรูปร่างดีนะเป็นมวยแข้งขวาหนักในเหนียวแน่น วันนี้รูปร่างนะสรีระรูปร่างใหญ่ก็ต้องก้องชัยวัฒน์ ขณะที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว เวนอม วันนี้หงแดงชอบไปที่เวนอมมองว่าเวนอมนี่นะ เร็วกว่าครึ่งกิ๊กวันนี้อาวุธของก้องชัยวัฒน์นะออกมามองเห็น วันนี้ไม่ปะทะโดยตรงทีบขวาวางซ้ายทีบขวาวางซ้ายพลิ้วไปเรื่อยนะไม่ปะทะโดยตรงเพราะว่าวันนี้ถ้าปะทะเมื่อไหร่เป็นรอง เลทเปิดนะเวนอมต่อ สามสอง วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่เวนอม เวนอมจะเบียดเฉือนชนะก้องชัยวัฒน์ ขาดลอยท้ายๆ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดี เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่รองคู่เอกนะคู่สามเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอกับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรวิเศษเนี่ยจากสารคามปีนี้ยี่สิบเอ็ดแหลมสิงห์ยี่สิบแปดจากนครศรีนะเก๋ากึก มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเป็นเพชรวิเศษนะวันนั้นชนะ หลังจากชนะนั้นนั้นเพชรวิเศษคลำหาชัยชนะไม่เจอเลย สามฟอร์มล่าสุดของเพชรวิเศษเพชรวิเศษนี่แพ้เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เสมอเสมอสิงห์สอเดชเสมอเสมอสมิงแดงสอเดชพันธ์นะอ่ะไม่ใช่สิวอจักรวุฒิแพ้ สมิงแดงวอจักรวุฒิ สามฟอร์มล่าสุดของแหลมสิงห์ สวยงามมากๆชนะนอกยกสามจงสนั่นสามชัยวิเศษสุขชนะนอกยกสองยอดสุริยาสชวลิต ชนะคะแนนยอดมีชัยเกียรติจำรูน ฝีมือนะฝีมือก็ต้องนี่เลยเพชรวิเศษเป็นมวยขวา แข้ง ซ้ายดี ขวาหนักแรง ถีบซ้ายดี หมัดขวาดี ในใช้ได้ ขณะที่แหลมสิงห์เนี่ยซ้ายหน้าดีแข้งขวาหนักแรง หมัดขวาดี มวยเปิดเกมนะในเหนียวแน่น สามฟอร์มล่าสุดนี่ดูดีมากๆวันนี้หงแดงชอบไปที่แหลมสิงห์ มองว่าแหลมสิงห์ดูดูว่านะ เป็นมวยเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวลแข้งซ้ายหน้าดีแข้งขวาหนักในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง โอเคแม้ว่าจะเคยแพ้มานะวันนี้เบียดบทเบียดบท หงแดงมองว่าแหลมสิงห์เนี่ย อาวุธดูหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร เลทเปิดนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรต่อ ห้าสี่ วันนี้หงแดงให้รองไปที่แหลมสิงห์ โอเคแม้ว่าจะเคยแพ้มาแต่ฟอร์มล่าสุดดูดีกว่า กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจที่สำคัญเก๋าเกมกว่าเยอะ มาถึงคู่เอกคู่เอกเพชรบ้านไร่เจอกับพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุม วันนี้นะเพชรบ้านไร่ป้องกันแชมป์ร้อยสิบสอง ช่องเจ็ดมวยคู่นี้เคยเจอกันมา วันนั้นป้องกันแชมป์เหมือนกันแต่เพชรบ้านไร่ต่อหนึ่งปอนด์นะเพชรบ้านไร่มาร้อยสิบเอ็ดขณะที่พยัคฆ์แดนใต้นี่มาร้อยสิบสอง วันนั้นเสมอกัน วันนี้มาล้างตาอีกครั้งหนึ่ง เพชรบ้านไร่นี่ยี่สิบสามจากพัทลุงนะซ้อมอยู่สิงห์มาวินขณะที่พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมนี่สิบเก้าจากอุบล ซ้อมอยู่เฟียสปทุม เขาในอาชีพนะเพชรบ้านไร่สามฟอร์มล่าสุดเสมอ พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมแพ้ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนวันชนะสแกงงามจิตเมืองนนท์วัน ในรูปแบบมวยไทยสามยก ขณะที่พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมนะสามฟอร์มล่าสุดเนี่ย เสมอเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเสมอกระดูกเหล็กออัจฉริยะชนะน็อกยกสามยอดกล้าพอวิเศษยิม ในอาชีพ ก็ต้องเพชรบ้านไร่แข้งขวาดี ในแกร่งทั่วแผ่น เพชรบ้านไร่ปัจจุบันนี้นะพัฒนาการชกได้ทั้งบุญทั้งบูแข้งขวาดีหมัดขวามีนะในเกาะเกี่ยวดีขณะที่พยัคฆ์แดนใต้หน้าที่นี้ถือว่าเก่งมากๆเป็นมวยฝีมือนะขวาแข้งซ้ายหน้าดีแข้งขวาหนักแรง ลูกขวางหน้าแทงได้ดีศอกคมหมัดดี วันนี้ถือว่าเป็นมวยอาวุธดีคนหนึ่งนะฟอร์มดีมากๆชกเก่งขึ้นเยอะ วันนี้น้ำหนักเท่านะร้อยสิบสองไม่ต้องต่อแล้วเพชร เพชรบ้านไร่ไม่ต้องต่อแล้ววันนี้พยัคฆ์แดนใต้บอกไม่ต้องต่อวันนี้ same same เลยเท่าเท่ากันร้อยสิบสอง วันนี้เปียดบทเปียดบทมวยคู่นี้นะ อยู่ที่ เพชรบ้านไร่ละ กรรมการจะปล่อยให้ตีนานไหม ถ้าไม่ปล่อยให้ตีเกาะเกี่ยวปั๊บกดเกาะเก่าเกี่ยวปั๊บกดนี่มองว่าพยัคฆ์แดนใต้ดูดีกว่าขณะที่นอกนะพยัคฆ์แดนใต้นี่สาดขวาสาดขวาในขวางหน้าขวางหน้าแทงขวางหน้าแทง วันนี้ปิดเข่าวงในของเพชรบ้านไร่ บ้านไร่ได้นะ จะคว้าแชมป์ร้อยสิบสองช่องเจ็ดไปครองได้แบบไม่ยากเย็นเลทเปิดนะเพชรบ้านไร่ต่อสิบเก้าหงแดงให้รองไปที่พยัคฆ์แดนใต้วันนี้ขอบอกว่ามีทีเด็ด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหน่อยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่เวนอมวันนี้เวนอมเร็วกว่าครึ่งกิ๊กนะอาวุธทุกอย่างมองเห็นวันนี้เบียดเปิดเบียดบทจะชนะ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศชอบที่สองชี้ชัดไปที่ก้องภพวันนี้ตัวใหญ่กว่าบานทะเลเท่วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักนะวันนี้ขอบอกว่าก้องชัยวัฒน์ก้องภพเนี่ยดูดีกว่าก้องภพจะเบียดเฉือนชนะเพชรลีลาเอ็มยูเดนได้แบบสนุก ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะชวนชอบที่สามชี้ชัดมาที่ พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมวันนี้ดูว่าเก่งขึ้นเยอะอาวุธดีหลากหลายวันนี้เบียดบทเบียดบทจะชนะ เพชรบ้านไร่คว้าแชมป์ร้อยสิบสองเลทเปิดนะเพชรบ้านไร่ต่อสิบเก้าให้รองไปที่ให้รองไปที่นะพยัคฆ์แดนใต้ส่วนชอบที่สี่ชอบไปที่แหลมสิงห์วันนี้แหลมสิงห์อาวุธดูดีกว่าฟอร์มดูดีกว่าเป็นมวยเข่าในคู่ต่อสู้ไม่ค่อยชอบในเท่าไหร่วันนี้เบียดบทเบียดบทจะชนะล้างตาได้เป็นผลสำเร็จนี่คือชอบที่สี่เลทเปิดนะเพชรวิเศษเพชรเจ็ดเพชรต่อห้าสี่วันนี้ให้รองไปที่แหลมสิงห์ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงเลยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยได้ช่วยท่านใดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่นะช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสี ช่างก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงพรางมาพร้อมเดทราคาต่อรองล่าสุดถือว่าเป็นข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุด เอฟ ซี แฟนมวยไทยเจ็ดสี เอฟ ซี หงแดงพลาดไม่ได้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมช่างก่อนชกวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ